สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาปลูกบลอคโคลีค่ะ เพราะว่าใกล้จะหนาวแล้วป้ากิ๊กเพาะเมล็ดไว้บ้าง แต่ก็ไม่ได้มากมายนะคะ เราก็จะ เอาต้นกล้านะคะ ลงกระถางวิธีปลูก ปลูกยังไงทำยังไง บางคนก็อาจจะปลูกได้ดีกว่าป้ากิ๊กนะ อันนี้ก็คือสูตรใครสูตรมันนะ ใครถนัดยังไงก็ ก็ทำไป ถ้าปลูกได้ดีแล้วก็โอเคนะคะ แต่ถ้าเรายังไม่มีความรู้อะไรเลย แล้วก็ดูคนอื่นเขาเอาเก็บนะ เก็บของเคล็ดลับของคนนี้มั่งคนนี้มั่ง อันไหนดีเราก็เอามาปรับเปลี่ยนใช้นะคะ ไม่มีอะไรที่จะทำได้ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป้ากิ๊กก็ไม่ใช่ว่าจะเก่ง ก็ไปดูคนอื่นเข้ามาเหมือนกัน นะคะ ดูมาตลอดตัวเองก็ทำทดลองดูว่าเอาเราทำอย่างนี้ได้ผลไหม ดีไหม ถ้าไม่ได้ผลเราก็จำเที่ยวต่อไปเราก็ครั้งต่อไปเราไม่ทำละแบบเนี้ย ปลูกไม่ได้ผล อ่ะมาดูกันนะคะ นี่คือต้นกล้าค่ะ ต้นกล้าที่ป้ากิ๊กเพาะไว้บลอคโคลีแล้วก็แยกไปปลูกอย่างเงี้ย ไม่ค่อยได้บำรุงเลยเพราะเข้าไม่ถึงเอาไปไว้ลึกเกินเอา แยกไปปลูกประมาณ เจ็ดแปด กระถางก็จะมาปลูกใหม่ ทีนี้จะเอาลงกระถางใหญ่เลยเพราะอันนี้เล็กนะคะ แค่ว่าเอามาปลูกไว้ชั่วคราว แต่ขนาดนี้หัวจะไม่โตดอกไม่ใช่หัวดอกค่ะ ดอกบลอคโคลีเขาจะไม่โตเราก็ต้องใช้กระถางที่ใหญ่ขึ้น นี่เป็นต้นกล้าที่เราปลูกไว้บางทีก็หว่านแล้วก็แยกเอาไปลงถาดหลุมไว้ก่อนก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดขี้เกียจลงถาดหลุมก็เอาไว้อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็มาแยกปลูก นี่คือ พันธุ์ของเขานะคะป้ากิ๊กก็เอาสายพันธุ์นี้เพราะว่าไปซื้อไม่ได้เลือกค่ะ ไปที่ร้านเกษตรเจออันไหนก็เอาอันนั้น รู้สึกว่าจะมีแต่ ของ สาม เอ นี่แหละ ช่วงนี้ไปหาเจียไตก็ไม่มีนะคะ ก็เอามาเพาะก็งอกดีมากเลยค่ะ เนี่ยแต่จะดูผลผลลัพธ์ที่ออกมาคือดอกเขาจะเป็นยังไงเนาะ ทีนี้มาดูดิน ดินถ้าเป็นต้นกล้าที่โตแล้วเราจะปลูกลงในกระถางใหญ่นะเราควรจะให้ดินข้างในเนี่ย โปร่งๆนะคะ อันดับแรกป้ากิ๊กขอเอาอันนี้ใส่ไว้ก่อน เปลือกมะพร้าวสับนี่ก็แช่น้ำไว้หนึ่งคืนละ เพื่อให้เขาดูดซับน้ำได้ดี เวลาเอามาผสมนะ ดินจะได้ จะได้มีความชื้นที่ดี เปลือกมะพร้าวอมน้ำ ส่วนตัวนี้เป็นดินเก่า ถ้าเป็นดินใหม่นะ ให้ใช้สูตรเก่าของป้ากิ๊กเลยนะคะ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งดินหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวก็เปลี่ยนเป็นมะพร้าวสับ อันนี้เป็นสับ เป็นสับเล็กนะคะ เนี่ยมีขุยด้วย สับเล็ก สับหยาบไม่เหมาะค่ะ เอาสับเล็กนี่แหละ ดินถ้าสูตรเก่านะ ดินหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วน ปุ๋ยคอกส่วนมากจะใช้ขี้วัวป่นขี้วัวแห้งนะคะ แล้วก็แกลบดำอีกหนึ่งส่วน แต่ส่วนผสมอันนี้ป้ากิ๊กมีแกลบดำอยู่ในนี้เยอะค่ะ มาดูแล้วเนื้อแกลบดำเยอะมาก ก็เลยจะไม่ใส่ เดี๋ยวจะอมน้ำมากเกินไปรากผักจะเน่า ไม่ใส่ก็ลดแกลบดำไปก็จะเป็นดินกับแกลบดำอยู่ในนี้แล้วไม่เอาแล้วนะคะ ไม่ใส่แกลบดำแล้วก็จะใส่เปลือกมะพร้าวสับไปอีกหนึ่งส่วน ดินหนึ่งส่วนแกลบดำให้หายไปเลยนะ เนี่ย เปลือกมะพร้าวสับหนึ่งส่วน ปุ๋ยคอกวันนี้ป้ากิ๊กมีปุ๋ยหมักของตัวเอง หมักใส่กระสอบไว้ หมักจากอะไรรู้ไหมคะอันเนี้ย หมักจากเศษอาหารแห้งๆ อย่าเอาน้ำนะคะ สมมุติว่ามีเปลือกกล้วยนะคะ เปลือกสับปะรด เปลือกส้ม เปลือกผลไม้ที่เรากิน แล้วก็อาหารที่ส่วนมากจะเป็นประเภทผัก ผักนึ่ง ผักอะไรต่างๆ ป้ากิ๊กชอบผักนึ่งเนาะ ถ้ากินไม่หมดเหลือก็จะเอามาใส่ในนี้ แล้วก็เอาดินโปะไว้ เหลือก็เอามาใส่แล้วก็เอาดินโปะไว้ อันนี้ระยะเวลาเขาประมาณสองเดือนกว่าแล้วค่ะ ก็ออกมาลักษณะนี้เป็นปุ๋ยหมักให้เราไว้ใช้นะคะ เนี่ย หมักใส่กระสอบไว้ อันนี้ใช้ได้แล้วป้ากิ๊กก็เอาไปตั้งไว้อีกกระสอบหนึ่งก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ก็เอาไปใส่ไว้ เนี่ยก็จะกลายเป็นปุ๋ยหมักให้เราไว้ใช้เนาะ สวยนะ ดำดีจังเลย อันนี้ก้านไอ้อะไรยังหลงเหลือ อ่ะใส่แค่นี้อย่างละหนึ่งส่วน เราก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน ปลูกบลอคโคลีไว้กินสักหน่อยปีนี้ ลูกนะคะ ลูกชายกับหลานชายป้ากิ๊กชอบบลอคโคลีเวลาไปไปไปแมคโครนะเขาจะบอกว่าแม่เอาบลอคโคลีหน่อยป้ากิ๊กก็กลัวยากลัวยาเนาะเขาก็บอกว่ากลัวก็ไม่ต้องกินแล้วเนี่ยไม่มีกินแล้วอยากกิน เอามาก็ต้องเอามาแช่น้ำเกลือนะคะ หรือไม่ก็เบกกิ้งโซดาผสมน้ำแล้วก็แช่ไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วก็ไปล้างออกล้าง สองสาม น้ำแล้วก็เอามาทำกับข้าว เดี๋ยวปีนี้จะปลูกกินซะเลย ก็ชอบกินกันเนี่ย ก็จะได้ดินที่โปร่งๆ ให้สังเกตเอานะคะ เนี่ย ถ้าสมมุติว่าดูเนื้อดินเยอะ เราก็ใส่เข้าไปอีกก็ได้ เอาโปร่งๆสักหน่อย เนี่ย ประมาณนี้ แล้วก็จะมาปลูก ทีนี้การปลูกเนี่ย ดินมีเปลือกมะพร้าวสับอย่างเงี้ย เขาจะมีช่องอากาศเยอะ ต้นอ่อนเนี่ย รากเขาจะต้องจับกับดินดี เราก็ต้องเอาดินใส่ตรงกลาง เอาทดลองปลูกให้ดูนะคะ หนึ่งกระถาง ถึงขอบตรงนี้พอดีแล้ว เหลือขอบไว้เดี๋ยวรดน้ำแล้วจะไหลหนี เสร็จแล้วตรงกลางนะคะ ที่เราจะเอาต้นบลอคโคลีลงไปเนี่ย เราจะเจาะแล้วก็ใส่ดินที่ละเอียดลงไป เพื่อให้เขาจับกับรากได้ดีต้นผักของเราจะได้ไม่เหี่ยว ดินที่ร่วนซุยละเอียดดีๆนะคะ เนี่ยไม่มีเศษอะไรเลย เอาใส่ลงไปตรงกลางหลุม แล้วเราก็ปลูก ยาวแล้วนะเนี่ย อืม นี่ค่ะ เอาดินละเอียดมาใส่อีกหน่อย บีบสักหน่อยนะคะ กด ให้เนี่ยบีบให้โคนต้นเขาแน่นๆนิดนึง อย่าให้หลวมหลวมแล้วจะเหี่ยวค่ะ เสร็จแล้วก็รดน้ำ ส่วนข้างบนนะใครมีฟางนะคะ ก็เอามาปิดหน้ากระถาง เดี๋ยวป้ากิ๊กจะเอา ใยมะพร้าวที่เก็บไว้นะคะ ใยเข้าที่ร่อนออกจากมะขุยมะพร้าวนั่นแหละ เอาเก็บไว้เยอะอยู่ แล้วก็จะเอามาแช่น้ำแล้วก็เอามาคลุมไว้บริเวณนี้เก็บความชื้นให้เขา เพราะว่าแดดช่วงนี้จัด ปลูกใหม่ๆอย่าเพิ่งออกแดดนะคะ ตั้งไว้ในร่มรำไร สักประมาณหนึ่งอาทิตย์ แล้วค่อยเอาไปตั้งให้รับแสงแดดเต็มที่ นี่ก็ได้เยอะนะคะ เนี่ยเยอะแยะเลย ปลูกไหวไหมเนี่ย อ้าว โฆษณาสินค้าให้ ป้ากิ๊กไปเอามาจากร้าน ตัวเองก็จะแบ่งด้วย ร้านส สลาดต้นกล้านะคะ สลาดต้นกล้าเขาขายอยู่ต้นละสี่บาท เป็นกระหล่ำรูปหัวใจ กระหล่ำรูปหัวใจนี้จะแพงกว่ากระหล่ำกลมนะคะ สายพันธุ์ของเขาที่เอามาเพาะเนี่ยแพงเมล็ดพันธุ์เขาแพงมาก เขาขายอยู่ต้นละสี่บาท ก็เอามาช่วยกันขาย ใครต้องการก็สั่งมานะคะ รากเดินดีเต็มที่เห็นไหม อายุเดือนกว่าแล้วค่ะ เดือนกว่าแล้ว แข็งแรงเต็มที่แล้วกระหล่ำนี่ ต้องเดือนหนึ่งขึ้นไปนะคะ ถึงจะแข็งแรง เนี่ยต้นละสี่บาทก็โอเคนะกว่าเราจะเพาะได้ขนาดนี้ เขาดูแลอย่างดีอะค่ะ ให้ปุ๋ยให้น้ำเช้าเย็น ใครสนใจก็ทักเข้ามานะคะ ก็เอาห่อห่อนะ แล้วแบบนี้แพ็คง่ายมากเลย ห่อกระดาษ พับพับ สักห่อละห้าต้น เวลาสั่งก็ <laughs> ป้ากิ๊กสั่งห้าต้น น้อยไปหน่อยนะคะ อย่างน้อยก็คงสักสิบต้นขึ้นไป สิบยี่สิบต้น เผื่อเขาตายด้วยนะ ห้าต้นอย่างเงี้ยแล้วก็ห่อกระดาษ ห่อเป็นรูปกรวย แล้วก็กระแพ็คหนีบ แล้วก็เอาเรียงลงไปในลังนะคะ แล้วก็ใช้บับเบิ้ลห่อวางนิ่มๆไป ไม่เป็นอะไรค่ะ ถึงปลายทางอย่างปลอดภัยเลย ใครอยากได้ไปปลูกนะคะ เวลาซื้อกะหล่ำรูปหัวใจกินนี่แพงมากเลยนะ เพราะว่าเขามีรสชาติที่หวานอร่อยกรอบ ราคาจะแพงกว่ากะหล่ำกลมๆ อ่ะโอเคค่ะ พูดเรื่องนี้หน่อย ข้างหลังป้ากิ๊กนี่ก็อยากให้ดูจังเลย เห็นไหมคะป้ากิ๊กปลูกขึ้นช่ายยักษ์ไว้ อ่ะคุณลุงมองไกลๆนะ ขึ้นช่ายยักษ์โตแล้วค่ะ ในเนี้ย ในน้ำ สวยแล้วค่ะ ปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆ อ่ะ สวยละ ไม่ต้องดูแลอะไรเลย ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ละ ให้ปุ๋ย A ปุ๋ย B ครั้งเดียวต่อมาก็น้ำแห้งก็เติมน้ำเปล่า ต่อไปแห้งก็เติมน้ำแม่ปุ๋ย นะคะ แม่ปุ๋ยที่แช่ขี้ค้างคาวกับฮิวมัส ก็เอามาใช้อยู่ตลอด เติมในนี้ ส่วนข้างหลัง เดี๋ยวนะ อันนี้ก็ปลูกทิ้งไว้ถึงเวลาตัดกินละ <laughs> มีเหี่ยวอยู่ด้วยนะ เนี่ยเห็นเหี่ยวอยู่ต้นหนึ่งไม่รู้ไปโดนอะไร เนี่ยต้นเนี้ยเหี่ยว นี่ค่ะ เป็นคะน้า คะน้ายอดคะน้าใบ ตัดกินได้แล้วเนี่ย ปลูกทิ้งไว้ เพราะเติมน้ำเปล่ามาตลอดละ เนี่ย เห็นไหมคะ คือ จะไม่เลี้ยงต่อแล้วขี้เกียจที่จริงเลี้ยงต่อแล้วเอาแขนงได้นะ เอาไปปลูกลงดินก็ได้ค่ะ ก็จะได้แขนงอีก ปลูกผักหลายๆอย่าง อย่างละนิดอย่างละหน่อยเราก็ได้กินผักหลายอย่างนะคะ เอาไปผัดน้ำมันหอย ผัดหมูกรอบ แต่ที่บ้านไม่กิน ไม่กินหมู หมูกรอบมันเป็นมันค่ะ <laughs> รักษาสุขภาพกันหน่อย ที่บ้านมันไม่กินเลย ปลูกทิ้งไว้ไม่ต้องไปดูแลดูแลอะไรนะคะ ดูแค่ว่าน้ำแห้งไหม แค่นั้นแหละ ไม่ได้ยุ่งยากกับเขาเลย ถ้ามีหลายๆ แต่ว่าไม่มีพื้นที่จะปลูก ถ้าใครมีบริเวณเยอะก็ตั้งรังหลายใบก็ได้กินเยอะ อันนี้ถ้าสมมติจะเลี้ยงต่อก็เอาไปลงน้ำแล้วปล่อยให้แตกแขนงแล้วก็ตัดนะคะ ปลูกผักก็ดูกันหลายๆหลายอย่าง ขอคุยเรื่องของหน่อยนะคะ คนที่สั่งของป้ากิ๊กไปนะ ส่วนมาก ก็จะโอนนะคะ แต่ก็เห็นใจกรณีที่บางคนนะ ไม่มีบัญชีที่จะโอน ไม่มีมือถือไม่มีเงินในบัญชี ขอเก็บปลายทางได้ไหมป้ากิ๊กก็บอกได้ป้ากิ๊กเป็นคนง่ายๆ แต่ทีนี้ว่าอันนี้ก็โทรศัพท์มาสั่งของ เสร็จแล้ว ก็ไม่มีเงินที่จะโอนให้นั่นแหละก็ให้ไปเก็บปลายทางได้ไหมป้ากิ๊กก็บอกว่าได้ เสร็จแล้วส่งไปให้ แล้วอยู่ๆก็โอนเงินเข้าบัญชีป้ากิ๊กมานะคะก็ไม่มากมายหรอกร้อยหกสิบบาทก็โอนเงินเข้าบัญชีป้ากิ๊กมาแล้วก็ ของไปส่งเขา เขาบอกว่าอ้าฉันโอนไปแล้วฉันไม่จ่ายอีกหรอก ไม่จ่ายพนักงานเขาเอากลับค่ะพอเขาเอากลับโทรศัพท์มาหาป้ากิ๊กว่า ของมาส่งโอนเงินไปแล้วแล้วจะมาเก็บอีกเอ้าแล้วทำไมไม่ให้เขาหรือไม่ก็โทรหาป้ากิ๊กเลย ถ้าไม่ให้เขาเขาไม่วางสินค้าให้นะแล้วโอนมาตอนไหนบอกโอนมาวันที่เท่านี้เท่านี้เวลาเท่านี้เท่านี้จดไว้หมดเลยนะป้ากิ๊กก็กดเข้าไปดูคือมันไม่มีสลิปเนาะเพราะแกไม่มีไลน์กดเข้าไปดูแล้วโอนมาจริงค่ะโอนมาจริงป้ากิ๊กก็บอกว่าแล้วทำไมไม่ไม่บอกโอนมาตอนไหนทำไมไม่บอกก็เพิ่งจะบอกนี่แหละอู้ตายละ แล้วอย่างนี้ทำไมไม่รับไว้ก่อนจ่ายไปอีกครั้งก็ได้ค่ะร้อยหกสิบบาทแล้วโทรหาป้ากิ๊กนะคะป้ากิ๊กโอนคืนให้เดี๋ยวนั้นเลยบอกมาเลยหมายเลขบัญชีโอนคืนทุกบาททุกสตางค์แล้วก็จะได้รับสินค้าตีกลับอีกแล้วค่ะเนี่ยตีกลับวันนี้คุณลุงอยู่บ้านวันนี้ป้ากิ๊กก็ไปในเมืองค่ะ กลับมาถึงบ้านคุณลุงบอกว่าของตีกลับอีกแล้วนะวันนี้
สามสิบ สามสิบบาท
อ๋อค่าส่งตีกลับคุณลุงบอกว่าสามสิบบาทเพราะว่าของมันไม่เยอะมีหลายสตรอเบอรี่ประมาณห้าต้นมั้ง คุณลุงบอกสามสิบ <laughs> ตอนไปก็สามสิบตอนกลับก็สามสิบป้ากิ๊กหมดไปหกสิบต้นไม้ตายอีกค่ะเป็นไงค่ากล่องยังไม่ได้คิดนะ ฟรีให้อีกต่างหาก ปวดหัวเพราะฉะนั้นของสินค้าไปนะคะถ้าถึงมือแล้วบอกว่าเก็บปลายทางถ้าตัวเองจ่ายไปแล้วก็จ่ายไปอีกก็ได้หรือไม่ก็โทรหาป้ากิ๊กเดี๋ยวนี้แล้วป้ากิ๊กก็จะโอนไปให้เลยนะคะ อย่าไปปฏิเสธว่าไม่รับสินค้าโดนตีกลับแน่นอนค่ะโอเคนะคะ สินค้ายังมีเหมือนเดิมใครอยากจะสั่งอะไรก็สั่งติดต่ออบอกขาย กระหล่ำรูปหัวใจแต่ไม่บอกเบอร์โทรศัพท์ ติดต่อมาที่เบอร์ป้ากิ๊กนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์นะคะคนที่มีไลน์เขาก็มีเยอะอยู่แล้วส่วนไลน์ก็ add ไลน์ถ้าเด็กสมัยใหม่คนสมัยใหม่ก็ยุพาลัยสองสี่เก้าเก้ายุพาลัยภาษาอังกฤษตัวเล็กนะคะตัวเล็กยุ Y U ยุ P A พาไลก็ L A I ยุพาลัยสองสี่เก้าเก้าป้ากิ๊กรับเป็นเพื่อนแชทได้เลยค่ะโอเคนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ